ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐบาลวางไทม์ไลน์เร่งหาข้อสรุปการทำประชามติเสนอเข้าสภาก่อนสิ้นปีเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เร็วที่สุด
สวัสดีครับ Parliament Review ครับมาเจอกันกับผมจักรินทร์ ทบพิษเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับเวลา 11 นาฬิกาวันนี้จะมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจครับวันนี้เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายหลักแล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญของพรรคการเมืองซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้หลังจากที่พรรคเพื่อไทยครับได้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาก็มีแนวทางในเรื่องของนโยบายเร่งด่วนนะครับซึ่งเป็นเรื่องนโยบายเร่งด่วนประการสุดท้ายที่รัฐบาลบอกว่าจะต้องทำนะครับในช่วงวาระแรกของรัฐบาลครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าหลายคนก็มองว่ารัฐบาลนั้นล่าช้าไปหรือไม่ต้องมาดูในเรื่องของการอธิบายครั้งนี้ครับว่าเรื่องของการล่าช้านั้นมันล่าช้าอย่างไรหรือไม่ล่าช้าซึ่งก็ต้องบอกว่าหมุดหมายสำคัญในเรื่องของการเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินนะครับของรัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินนั้นเรื่องเบื้องต้นที่ประกาศแล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วก็เริ่มที่จะจริงจังแล้วก็เห็นภาพมากที่สุดก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจก็จะเห็นเรื่องการเดินทางรถทัวร์ไปต่างประเทศเรื่องของการเปิดวีซ่าฟรีนักท่องเที่ยวในช่วงของไฮซีซั่นแต่ว่าเรื่องของทางการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ประเด็นละเอียดอ่อนต้องย้ำว่าละเอียดอ่อนจริงๆเนื่องจากว่าประเด็นปัญหาทางการเมืองที่สำคัญนะครับที่เราได้เห็นที่ผ่านมามันก็มีปัญหาสำคัญในทางการเมืองซึ่งปัญหาสำคัญในทางการเมืองเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันเป็นจุดที่จะต้องพูดถึงรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญครับเป็นกฎหมายแม่บทเป็นกฎหมายที่วางถึงเรื่องของโครงสร้างการจัดการอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็มีการพูดถึงว่ารัฐธรรมนูญเองนะครับก็เป็นต้นตอของเรื่องของความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยนะครับที่เรามีการประกาศใช้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยฉบับที่ 20 แล้ว มันมีปัญหาสำคัญในหลายๆ ครั้งก็คือเรื่องของการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองและพอเปลี่ยนแปลงมีการยึดอำนาจแล้วก็มีรัฐบาลพลเรือนเข้ามาเนี่ยก็จะมีการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับอย่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ซึ่งก็มีการยกร่างขึ้นมาและมีการประกาศใช้หลังจากที่คณะคสช.เข้ามาควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินแต่พอเข้ามาสู่ในกระบวนการณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อสู่เข้ากระบวนการในเรื่องของรัฐบาลพลเรือนแล้วก็สู่ระบบการเมืองปกติเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่าการเมืองน่าจะเดินหน้าไปได้แต่รัฐบาลชุดปัจจุบันก็บอกว่าเมื่อปราศจากความครอบงำของอำนาจในส่วนของรัฐประหารแล้วก็อยากเห็นการเมืองไปสู่กระบวนการในทางปกติก็เป็นเรื่องของการพูดคุยทางการเมืองครับอย่างกรณีในเรื่องการหาเสียงการเลือกตั้งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 เนี่ยนะครับจะเห็นว่าพรรคที่ชูนโยบายสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีอยู่2พรรคการเมืองก็คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกล แต่ก็มีมิตินะครับมุมมองความแตกต่างอยู่บางส่วนอย่างในส่วนของทางพรรคก้าวไกลเองก็เห็นว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญนั้นก็ควรจะแก้ทั้งฉบับเลยนะควรจะมีในส่วนของภาคส่วนของภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปสู่กระบวนการในการ แก้รัฐธรรมนูญนะครับในกระบวนการทั้งหมดเลยซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวคิดของพรรคก้าวไกลนี่ก็สอดคล้องกับกลุ่มของไอลอที่มีการยื่นเสนอเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะมีการเพิ่มหมวดของสสรในสภาชุดที่แล้วแต่เรื่องดังกล่าวก็ตกไปแต่ว่าในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าก็เห็นควรนะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันแต่ก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่แตะในส่วนของหมวด1หมวด2ซึ่งหมวด1ก็เรียกว่าเรื่องของบททั่วไปหมวดที่2ก็ด้วยเฉพาะเรื่องของหมวดของพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการพูดถึงแต่เอาละอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็ยังมีความเห็นแตกต่างความเห็นย่อยออกมาเยอะและประเด็นสำคัญก็คือมาตรา 256 เนี่ยนะครับก็เป็นหมวดว่าด้วยเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งหลายคนก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเนื่องจากว่าขั้นตอนกระบวนการนะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 256 เนี่ยเมื่อไปดูในเชิงรายละเอียดแล้วมันค่อนข้างที่จะยากหรือจะยากมากเลยบางคนว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม1ใน3ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายค้านที่จะต้องมีความเห็นชอบด้วย120%อันนี้มันเป็นประเด็นต่างๆแต่ว่าพอเรามองในเงื่อนไขณปัจจุบันกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในกรณีอย่างเช่นกรณีของเงื่อนไข 20% ของฝ่ายค้านเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า ฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกลเองนะครับก็เกิน 20% อยู่แล้วที่เห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่พรรคก้าวไกลเองนะครับมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาในตอนที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับได้มีการลงคำสั่ง นะมีคำสั่งของนายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางในการจัดทำประชามติ เพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งคำสั่งแต่งตั้งนะครับที่ท่านนายกเศรษฐาตั้งเนี่ยนะฮะโดยมีทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็นประธานเนี่ยนะครับก็เป็นคำสั่งแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นเรื่องของมติครม.นะในขณะนั้นเองนะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็มีการเสนอครับว่า มีการเทียบเชิญพรรคก้าวไกลเนี่ยซึ่งเป็นพรรคการเมืองพรรคใหญ่ที่มีความเห็นร่วมกันโดยความเห็นเนี่ยของพรรคก้าวไกลเองว่าต้องการให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อเข้ามาร่วมสะท้อนความเห็นและเป็นมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในสัดส่วนพรรคการเมืองแต่พรรคก้าวไกลก็ปฏิเสธนะครับก็อาจจะให้เหตุผลว่าเรื่องนี้เนี่ยควรจะเข้าไปคุยในสภานะเป็นเรื่องหลักที่รัฐสภามีอำนาจอย่างแท้จริงในการแก้ไขและกระบวนการรัฐสภาเนี่ยจะเป็นความชอบธรรมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงนั่นก็เป็นแนวคิดนะครับซึ่งความเห็นต่างไม่เป็นเรื่องแปลกและทางพรรคก้าวไกลเองก็บอกว่ายังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาเลยว่าพรรคเพื่อไทยเองรวมถึงพรรคการเมืองอื่นนั้นจะมีการยกร่างหรือแนวคิดในการร่างอย่างไรถ้าจะเอาพรรคก้าวไกลไปสแตมป์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ไม่ต้องการมีส่วนร่วมแต่กระบวนการต่างๆนะครับก็ต้องเรียนว่ามันก็เริ่มที่จะคลี่คลายมาเรื่อยๆเพราะว่าหลังจากที่คำสั่งที่ 264/2566 ที่นายกเศรษฐาลงนามในการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการจัดทำประชามติของคุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานเนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมเองนะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็มีการตั้ง นะฮะก็มีการตั้งอนุขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับอนุชุดนี้ถือว่าเป็นอนุสำคัญครับเป็นอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นนะฮะจากทุกภาคส่วนของสังคมในเรื่องของแนวทางการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ครับก็มีคุณนิกรจำนงเนี่ยครับเป็นประธานแล้วก็ในตลอดช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็มีการรับฟังที่เห็นมีการจัดวางแผนงานในการรับฟังที่เห็นมาเป็นขั้นเป็นตอนไปทุกด้านเดี๋ยวผมลองไล่เรียงนะครับแล้วคุณนิกรจำนงเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยอนุกรรมการครับรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก็มีการเดินทางมาพูดคุยนะครับในรายการของทางสถานีนะของทีวีรัฐสภาเนี่ยหลายครั้งแล้วก็มีการพูดในเวทีอื่นหลายครั้งนะอย่างผมไล่เรียงอย่างนี้ครับว่าอย่างคณะอนุกรรมการรับฟังรวบรวมความเห็นเนี่ยการรวบรวมความเห็นเนี่ยรับฟังและรวบรวมเนี่ยจะเสนอกลับเข้ามาที่คณะกรรมการพิจารณาศึกษาชุดใหญ่ก็คือที่ชุดของทางท่านภูมิธรรมเนี่ยเป็นประธาน ซึ่ง อย่าง 13-14 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็รับฟังความเห็นของในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร 18-19 เนี่ยก็รับฟังความเห็นเป็นการทำหนังสือไปนะครับ นะอย่างเนี่ยกรณีที่เราเห็นเนี่ยคือไทม์ไลน์เนี่ยไทม์ไลน์เรื่องนี้เป็นไทม์ไลน์ของการรับฟังความเห็นของในส่วนของทางคณะอนุกรรมการรับฟังความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับแนวทางการจัดทำประชามติ ก็จะเห็นว่า 13-14 ธันวา รับฟังความเห็นคิดเห็นของสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทำจดหมายนะครับกระบวนการก็ทำไป 18-19 ธันวาคมรับฟังความคิดเห็นของวุฒิสภา 20 ธันวาคมนะนำความเห็นไป วิเคราะห์ไปวิเคราะห์กันวิเคราะห์ก็ไปดูว่าความเห็นเนี่ยจัดกลุ่มว่ากลุ่มนี้มีความเห็นในลักษณะนี้กลุ่มนี้มีความเห็นในลักษณะอย่างไรแยกกันเป็นกลุ่มๆไป พอวันที่ 22 ธันวาคมเนี่ยครับก็มีการนัดคณะอนุกรรมาธิการเพื่อสรุปเป็นรายงานคณะกรรมการชุดอนุชุดนี้ครับที่มีคุณนิกรเนี่ยจะสรุปเป็นรายงานแล้ว ก็จะมีการจะ พอวันที่ 25 นี่แหละ พอสรุปเป็นรายงานเนี่ยครับคณะกรรมการชุดนี้อนุชุดนี้ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจเพราะว่าก็จะเสนอรายงานให้กับทางคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับเป็นประธานเนี่ยนะหาข้อสรุปนะ แล้วจากขั้นตอนกระบวนการนั้นแหละครับก็จะเข้าสู่กระบวนการที่จะเรื่องของการไปที่กกต.หรือจะเข้าไปสู่กระบวนการของทาง รัฐสภาอันนั้นก็เป็นกระบวนการว่าไปก็ต้องมาดูข้อเสนอข้อสรุปครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถ้าดูจากฟังความเห็นเนี่ยนะครับของทางคุณภูมิธรรมเนี่ยเรื่องนี้ก็บอกว่าซึ่งวันที่ 25 เนี่ยจะเห็นความชัดเจนก็จะมีการประมวลความเห็นของสสทั้งหมดของสวรวมถึงภาคส่วนต่างๆโดยคณะกรรมการก็จะสรุป ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเชื่อว่าเมื่อสรุปเนี่ยก็จะนำความเห็นที่แตกต่างเพื่อเสนอครม.เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยถูกตั้งโดยคำสั่งของนายกรัฐมนตรี นะครับเมื่อสรุปก็เสนอนายกก็จะส่งเข้าไปในครม.แล้วก็จะมีการประชุมเนี่ยครม.นัดแรกเนี่ยหลังช่วงหยุดปีใหม่ก็จะได้ข้อสรุปแล้วครับว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ยจะไปอย่างไรว่าจะมีการข้อโต้แย้งจะเรื่องเนี่ยนะครับจะเสนอไปเองอาจเป็นไปได้เรื่องนี้อาจจะมีการไปเสนอในกระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็จะมองว่าเรื่องนี้ยังไม่เห็นตัวร่างจะพิจารณาว่าขั้นตอนกระบวนการเป็นอย่างไรทีนี้เรื่องประเด็นนี้นะครับมันน่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะครับผมอยากให้มองในประเด็นที่ น่าสนใจสักนิดหนึ่งว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ยที่น่าสนใจในเรื่องนี้เนี่ย มันคือขั้นตอนกระบวนการเนี่ยหลายคนถามว่าไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยมันจะยืดยาวเนี่ยขนาดไหนอย่างไรคือถ้าดูตามแนวทางเนี่ยนะครับหลังจากรับฟังความคิดเห็น นะเรียบร้อยคือการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยจะต้องแล้วเสร็จนะครับ วันที่22สรุปเป็นรายงาน25 ธันวาคมทางด้านคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางของคุณภูมิธรรมเนี่ยก็จะสรุปทั้งหมดประมวลผลสรุปแล้วเสนอ เข้าครม.ผ่านนายกรัฐมนตรีว่าครม.จะมีความคิดเห็นอย่างไรช่วงนั้นเป็นช่วงหยุดยาวครับหยุดยาวพอหลัง25ไปก็หยุดยาวละจะไปชุมครม.อีกครั้งก็ หลังจากหยุดยาวปีใหม่ซึ่งคาดว่าสัปดาห์แรกของการประชุมครม.จะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ครับ แล้วตอนนั้นนะครับครม.เนี่ยถ้าเรื่องนี้เข้าสู่ครม.นะเรียบร้อยว่ารับฟังความเห็นมีความเห็นอย่างไรก็จะเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าเห็นควรจะทำประชามติอย่างเช่นประเด็นตรงนี้มันต้องชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าควรจะทำประชามติแบบมีสสควรจะทำประชามติต้องทำแน่จะทำประชามติกี่ครั้ง จะทำประชามติตอนนี้ก็มีการพูดถึงว่าแนวเสนอก้าวไกลบอก2ครั้งพรรคเพื่อไทยบอกควรจะ3ครั้งเพื่อให้เกิดความชัดเจนและไม่สุ่มเสี่ยงกับกรณีของการที่จะไป เรียกว่าไปขัดแย้งต่อคำวินิจฉัยหรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นกระบวนการเนี่ยนะครับครม.ก็จะเสนอไปยังกกต.เพื่อทำประชามติโดยคำถามประชามติเนี่ยนะครับคำถามแรกเนี่ยนะครับที่จะถามขึ้นมาเลยถามว่าประชามติครั้งแรกจะทำคำถามอะไร นะครับโดยคำถามประชามติแรกเนี่ยนะ ก็จะเป็นคำถามในเรื่องของ ว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้แน่นอนครับเดี๋ยวเอาเพจมาสักหน่อยครับว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ที่เขาวิเคราะห์กันมาเนี่ยนะครับเขามองว่าอันนี้ท่านดูนะครับว่ากระบวนการมันจะมี2กรณีกรณีแรกเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยคือกรณีนี้ก็คือกรณีนะครับที่สสรเนี่ยนะครับมีสสรแน่นอนแต่สสรไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะเอาง่ายๆครับกระบวนการแรกเนี่ยสสรมีแน่นอนแต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งประชามติดังนั้นไม่ต้องมีการเลือกสสรดังนั้นครั้งแรกเนี่ยครั้งที่1เนี่ยจะลงประชามติว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ก็คือว่าหลังจากที่ครม.เคาะแล้วจะเสนอให้กับทางมีมติครม.เสนอแล้วก็มีมติครม.นะครับซึ่งจะต้องมีการหารือกับกกต.เนี่ยนะครับว่าให้กกต.เนี่ยไปจัดทำประชามติมาอันนี้เรามีกฎหมายประชามติเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรายังไม่เคยใช้ประชามติยังไม่เคยใช้กระบวนการการทำประชามติจากกฎหมายประชามติฉบับปัจจุบัน ก็ ดำเนินการครับให้กกต.ไปทำประชามติว่าประชาชนอยากให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ส่วนประเด็นคำถามพ่วงเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นข้อโต้แย้งที่จะถามว่าควรจะมีคำถามพ่วงเนี่ยด้วยหรือไม่ว่าควรจะทำทั้งฉบับหรือไม่หรือจะทำบางมาตรา ไปครั้งที่2เนี่ยนะครับ ไปครั้งที่2เนี่ย ประชามติครั้งที่2ก็จะลงประชามติว่าเห็นชอบกับ การแก้รัฐธรรมนูญ60 เพื่อเปิดทางให้รัฐธรรมนูญ มีฉบับใหม่หรือไม่ นะครับเพื่อเปิดทางให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้ครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีการทำประชามติรับรองรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งหมายความว่าก็จะมีสสรคือครั้งที่2เนี่ยลงประชามติเพื่อเปิดทางให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่หลังจากนั้นก็จะมีสสรกรณีที่สสรไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันก็จะพาสมาเลยฮะสสรก็ไปจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับขึ้นมา พอจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับขึ้นมานะครับก็นำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาลงประชามติในครั้งที่3เพื่อให้ประชาชนรับรองรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ประการที่ ไม่มีสสรมาจากการเลือกตั้งไปดูอีกนะครับในกรณีอีกกรณีหนึ่งกรณีที่มีสสรมาจากการเลือกนะการเลือกนะครับผมใช้เรียกว่าการเลือกแล้วกันส่วนกระบวนการจะบอกว่าเป็นการเลือกตั้งหรือการเลือกอย่างไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันก็ต้องมีแนวคิดด้านหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นมันกฎหมายเชิงเทคนิค จะเป็นสสรที่มาจากการเลือกเนี่ยมันอาจจะขาดกลุ่มซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาก็ได้นะหรือในส่วนของพรรคก้าวไกลก็บอกกรณีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาในสัดส่วนของทาง คณะกรรมการสสรในส่วนของกรรมาธิการวิสามัญก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องมาจากการเลือกส่วนการเลือกเนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงว่าสสรนั้นยึดโยงกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนี่คือประเด็นที่สำคัญเพราะว่าเรื่องของสสรเนี่ยในกรณีแรกที่3ครั้งที่ก่อนหน้านี้ที่เราจะเห็นเพจนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำถามว่าถ้าสสรเนี่ย ไม่ได้มาจากการเลือกซึ่งมีความเชื่อมโยงกับประชาชน ก็จะมีข้อคำถามถึงความชอบธรรมของตัวรัฐธรรมนูญ แต่ถ้ากรณีที่สสรมาจากการเลือกซึ่งมีความเชื่อมโยงกับประชาชนเหมือนกรณีที่ปี 240 เนี่ยมันน่าอันนี้มันก็จะเกิดจากการยอมรับของประชาชนมากขึ้นเอาดูกรณีนี้ครับกรณีนี้เนี่ยการทำประชามติเนี่ย4ครั้งครั้งแรกเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับเหมือนกันกับกรณีที่แล้วคือลงประชามติครั้งแรกว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นะประเด็นคำถามพ่วงจะมีอะไรอันนี้ไปโต้แย้งหรือคุยกันอีกครั้งหนึ่งครั้งที่2ครับลงประชามติว่าเห็นชอบกับ การแก้รัฐธรรมนูญ60 เพื่อเปิดทางให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โอเคถ้ากรณีเห็นชอบนะครับเห็นชอบ กรณีนี้ครับ ครั้งที่3เลือกตั้งสสร เลือกตั้งสสรขึ้นมานะครับเลือกตั้งสสรนะสสรอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มาจากการเลือกตั้งที่เชื่อมโยงกับประชาชนกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกรณีที่มาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญแต่ถ้าให้เกิดความเชื่อมโยงหมดนะครับก็คือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะต้องมีการเลือกจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญกันขึ้นมาและมารวมกันเป็นสสรแล้วครั้งสุดท้าย final เมื่อมีตัวร่างรัฐธรรมนูญแล้วนะครับก็จะนำตัวรัฐธรรมนูญเนี่ย ไปลงประชามติเพื่อรับรองรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับครับอันนี้นะครับ พอกรณีเช่นว่านี้นะครับเราก็ต้องบอกว่า ประเด็นนี้มันน่าสนใจนะครับแต่กระบวนการที่มันจะเข้าสู่กระบวนการ 1 2 3 4 ทั้งหมดเนี่ยนะครับกระบวนการในส่วนของทางครม.เนี่ยนะครับเขาก็จะเสนออย่างนี้ครับคือแนวทางของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าเอาละ ถ้าเราจะไปทำทั้งฉบับเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าวันนี้256เนี่ยตัวรัฐธรรมนูญมันมีปัญหา นะโดยเฉพาะมาตรา26ซึ่งเป็นกระบวนการที่แก้ยากมากนะที่ผมบอกเงื่อนไขตั้งแต่แรก แต่กระบวนการที่มีข้อเสนอแนะคิดว่าเราไปแก้256ก่อนไหม ดังนั้นเอาล่ะครับเรื่องของการแก้เนี่ยนะครับตอนนี้ได้ข้อสรุปคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นไปแก้ไอ้หมวดที่ว่ามาตราที่เรียกว่าการแก้ไขคือมาตรา256ก่อน เพื่อให้มันปลดล็อกตรงนี้แล้วมันจะง่ายขึ้นแล้วเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญครับถ้าเราไปดูในเรื่องของงบประมาณเนี่ยถ้าเราไปทำประชามติรวมต่างๆเนี่ยนะมันมีความเสี่ยงหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข้อกรหาหรือข้อโต้แย้งต่างๆเรื่องของการสิ้นเปลืองงบประมาณนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบถามท่านผู้ชมครับในกรณีการทำประชามติสอบถามกับทางเลขากกต.โดยรัฐบาลแล้วก็บอกว่าน่าจะใช้เงินอยู่ประมาณ 3,000 กว่าล้านเลยนะครับ 3,250 ล้านผมจำตัวเลข เป๊ะๆไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณตัวเลขเท่านี้คือถ้าทำไปทั้งหมดเนี่ย4ครั้งเนี่ย มันก็จะใช้ตัวเงินอยู่ที่ประมาณเกือบเขาเรียกว่าเกือบ 15,000 ล้านแล้วกันผมให้ตัวเลขอย่างนี้แล้วกันครับเป็นตัวเลขที่ประมาณนี้เลย ดังนั้นไอ้กระบวนการนี้มันจะเป็นการสิ้นเปลืองเกินหรือไม่ถ้าเราใช้กระบวนการในเรื่องของกระบวนการทางรัฐสภาในการไปแก้ ก็คือครม.เนี่ยนะครับเสนอเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็รับฟังเห็นเสนอเข้าไปเพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ซึ่งวันนี้เขาก็มองว่าไอ้ส่วนสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยอย่างพรรคก้าวไกลเองนะฮะก็มีจำนวนสสเนี่ยที่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ น่าจะมีเสียงเนี่ยที่จะมากขึ้นและไปดึงโน้มน้าวสวเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามานะนึกอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาเพื่อให้ได้เกณฑ์1ใน3ตามมาตรา256น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วจึงขับเคลื่อนไปในเรื่องของการจัดทำประชามติคือไปแก้256แล้วก็ไปเพิ่มหมวดว่าด้วยเรื่องของสสรเข้าไป อันนี้แหละครับ มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้กระบวนการเนี่ยมันง่ายอันนี้เป็นแนวความคิดเห็นของนักวิชาการบางกลุ่มที่เห็นเรื่องนี้ว่าน่าจะเป็นกระบวนการที่ง่ายที่สุดนะครับเมื่อเราเข้าใจขั้นตอนกระบวนการนะครับในเรื่องต่างๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของบุคคลซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจาก หน่วยงานต่างๆและก็ส่วนต่างๆครับคุณนิกรจำนงครับประธานอนุกรรมาธิการเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านกันครับ
ขณะนี้ความเห็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติเนี่ย เป็นความเห็นที่จากกรรมการไปรับฟังเนี่ยได้ความเห็นสำคัญมาแล้วคือความเห็นสุดท้ายของสมาชิกรัฐสภาครับ เราได้ผลสรุปจากสมาชิกรัฐสภาที่ไปถามในกลุ่มแรกก็คือสสนะครับจากท่านสสเนี่ย วันที่ 13 14 ที่ผ่านมานะครับ เราได้ความเห็นที่ตอบกลับมาเนี่ยจำนวน 221 ความเห็นครับก็คือเอกสารที่ตอบกลับมาคิดเป็นจำนวน 44.2 ของสสทั้งหมดครับ ความเห็นดังกล่าวเนี่ยก็ มีคำถามว่าท่านเห็นสมควรจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย ความเห็นส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าควรจะทำใหม่ทั้งฉบับ จำนวน 47.19% ครับของความเห็นที่ให้มานะครับ แล้วก็เห็นสมควรยกเว้นหมวด1หมวด2เนี่ย คือทำใหม่ทั้งฉบับยกเว้นหมวด1หมวด2นี่เป็น 40.69% แล้วเห็นว่าไม่ควรทำเลย 6% กรณีที่เห็นว่าไม่ควรจะทำใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับก็มีความเห็นควรแก้เป็นรายมาตราก็ไม่มากนะครับเป็น 22% ส่วนกรณีที่ปัญหาเรื่องผลกระทบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ว่ามีเห็นว่ามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ย ทางความเห็นของสสเองเนี่ยเห็นว่ากระทบการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนเนี่ย 65% เป็นความเห็นใหญ่นะครับมันก็มีส่วนร่วมทางการเมือง 67% แล้วก็เห็นว่ามีปัญหาเรื่องการตรวจสอบระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและองค์กรอิสระถึง 72% ความเห็นสำคัญก็คือเรื่องสสรนะครับเรื่องสสรเนี่ยทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นว่า เห็นสมควรมาจากการเลือกตั้งประชาชนทั้งหมดเนี่ย 69% นะครับ แล้วก็เห็นว่า เป็นความเห็น ใกล้เคียงกันความเห็นควรจะตั้งสภาสสรที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนโดยมีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญในสัดส่วนครับเห็นสมควร 56% ครับเห็นว่าไม่สมควรเนี่ย 26% แต่ประเด็นสำคัญที่เราอยากได้มากๆเนี่ยก็คือว่าการจัดทำ ประชามติก่อนที่จะมีการเริ่ม การดำเนินการขั้นตอนใดๆหรือไม่อย่างไรเนี่ย ตรงนี้ชัดเจนมากสมาชิกสสเห็นว่าต้องทำประชามตินะครับก่อนที่จะดำเนินการใดๆตามคำพิพากษาของศาลนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ย 77.92% แล้วก็ อีกอันก็คือที่ถามว่าแล้วการจัดทำประชามติเวลาทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วต้องถามประชาชนอีกไหมเนี่ยก็ 79% ตรงนี้ถือเป็นความเห็นสำคัญครับที่เรากำลังอยู่ในระหว่างที่จะตัดสินใจว่าจะทำกี่ครั้งกันแน่ส่วนความเห็นของสวนะครับสวเองเนี่ยมาใช้สิทธิ์กัน 27.6% ก็ 69 ที่ตอบกลับมาจาก 250 นะ คำถามว่าเห็นสมควรจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยนะครับ เห็นว่าไม่สมควรถึง 81% เห็นว่าไม่สมควรถึง 81% ทีเดียวก็คือไม่อยากจะทำใหม่ละครับแล้วกรณีที่เห็นว่าไม่ควรจะทำใหม่เนี่ยควรจะทำเป็นรายมาตราหรือไม่เนี่ยท่านสวเห็นว่า 72% เนี่ยเห็นว่าควรจะ ทำเป็นแก้เป็นรายมาตราดีกว่านะครับ ความเห็นต่อไปเนี่ยก็ผลกระทบกับประชาชนเนี่ยท่านเห็นว่ามีผลกระทบน้อยนะครับเสรีภาพแค่ 11% ส่วนร่วมทางการเมือง 11% การถ่วงดุลคิด 20% นะครับ ส่วนในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีสสรหรือไม่เนี่ย เห็นว่าไม่สมควรนะครับจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย เห็นว่าไม่สมควร 44.92% นะครับแล้วก็เห็นว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเห็นว่าถ้ามาจากการเลือกตั้งประชาชนโดยมีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเห็นว่าเป็นยังไงเห็นว่า 31% เห็นว่า น่าจะเป็นแบบนี้เห็นสมควรและไม่สมควรใน 36 ก็ 26% ทีนี้ความเห็นสำคัญข้อที่กล่าวเมื่อกี้นะครับว่า ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติที่เรามีปัญหาอยู่จะทำกี่ครั้งเนี่ย ทำก่อนหรือไม่เนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่ขณะนี้เนี่ยท่านวุฒิเห็นว่า ต้องทำก่อนมีการเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ยต้องถามประชาชนก่อนเนี่ย 53.62% นะครับไม่เห็นด้วยนะครับ 17.39% แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่ามีความเห็นว่าควรจะถามประชาชนเนี่ยไหมส่วนใหญ่ 53% เนี่ยเห็นว่า ต้องสอบถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งก่อน ทูลเกล้านะครับและไม่เห็นด้วย 13% ตรงนี้มันจะเป็นความเห็นสำคัญซึ่ง ทางในฐานะประธานกรรมการรับฟังเนี่ยตอนนี้เราได้ครบแล้วได้จาก ประชาชนกลุ่มต่างๆ15กลุ่มที่ถามที่ทำเนียบ ประชาชนคนรุ่นใหม่ถามแล้วนะครับ ภาคต่างๆนี่ก็ถามไปทั้ง4ภาคแล้วได้ความเห็นมาแล้วแล้วก็จากสมาชิกรัฐสภาซึ่งเขาตอบในฐานะประชาชนและผู้ที่ลงคะแนนในการที่จะเสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้มาหมดแล้วแล้วก็วันที่25ก็จะเสนอ ความเห็นไปยังคณะกรรมการ ชุดใหญ่นะครับของท่านภูมิธรรมนัดประชุมวันที่25ซึ่ง ในนี้เราจะสรุปไปว่าแล้วทางกรรมการรับฟังจะเห็นว่าควรจะจัดทำกี่ครั้ง เรื่องคำถามเนี่ยเราก็ได้ประเด็นแล้วว่าควรจะถามอะไรก็ต้องถามให้แคบให้สั้นนะครับให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับก็เดี๋ยวก็จะไปเสนอด้วยในวันที่25ครับ
เอาละครับนั่นก็คือประเด็นความเห็นนะครับในเรื่องต่างๆที่เราต้องบอกว่ามันเป็นความเห็นที่หลากหลายและขั้นตอนกระบวนการไทม์ไลน์เนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจนขั้นตอนกระบวนการนะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างไรยังตามกันอยู่นะครับรัฐธรรมนูญเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการติดตามและประเด็นการเมืองต่างๆนะครับหลายคนก็บอกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นถ้าประชาชนได้มีส่วนร่วมกับเรื่องการติดตาม Parliament Review ยังติดตามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันอยู่เสมอครับติดตามกันได้เป็นประจำวันเสาร์ 11 นาฬิกาวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ